ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยว
น้ำตกโพธิ์หินดาด
เราไปกันนะครับนี่ก็เป็นทางเล็กๆทางขึ้นน้ำตกนะครับ เป็นทางเล็กๆเดินขึ้นไปตามริมเขานะฮะ ระยะทางก็200กว่าเมตรนะครับไม่ไกล เท่าไหร่ครับ ธรรมชาติโอ้โหเสียงนกเสียงอะไรร้องกันใหญ่เลยฮะ เดี๋ยวขึ้นไปกันนะครับ เป็น ทางขึ้น ริมเขานะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็น อ่างเก็บน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำที่ น้ำตก สามหลั่นไหลลงมานะครับ ก็จะไหลลงมาสู่ตรงนี้ครับเป็นอ่างเก็บน้ำ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับน้ำตกโพหินดาบ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติ อันนี้นะครับเส้นนี้นะครับ สามารถเดินไป 5-6 กิโลเลยนะครับเพราะจะมีน้ำตก หลายน้ำตกนะครับที่ทางข้างหน้านะฮะแต่วันนี้ผมจะ เดินมาแค่น้ำตกโพหินดาบตรงนี้นะฮะ ผมจะเดินมาแค่นี้ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วฮะ นี่นะครับโดยรอบก็ ตรงนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับตรงที่เรามองเห็นนี่เป็นรีสอร์ท ให้นักท่องเที่ยวได้มาพักกันนะครับ ทางเดินไปน้ำตกนี่ก็จะเดินง่ายอยู่ครับ เพราะจะเป็นทางปูน ไม่ เดินง่ายกว่าทางน้ำตกไปทางไปน้ำตกไอ้สามหลั่นนะครับ อันนั้นจะเป็นก้อนหินเป็นอะไรขรุขระหน่อยฮะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ เสียงน้ำตกแล้วครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว นี่ครับเจอแล้วครับน้ำตก เจอแล้ว มาถึงแล้วครับ ว้าวสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยน้ำตก ตรงนี้สวยเลยตรงนี้สวยเลย ตรงนี้สวยมากเลยครับ เป็นน้ำตกสูงด้วยนะครับรู้สึกว่าน้ำจะเยอะ สวยด้วยครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ โอ้ น้ำตกไอ้โพหินดาดนี่คือ จะอยู่ อุทยานแห่งชาติเขาสามหลั่นนะครับ แต่ส่วนมากคนเขาจะไม่มากันนะครับบางคนก็อาจจะไม่รู้เลยว่า น้ำตกโพหินดาดอยู่ที่ไหนบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ คือมันก็จะเป็นทางเล็กๆที่เราเดินขึ้นมาตามริมภูเขานะฮะเป็นทางเล็กๆเดินขึ้นมา ก็จะมีป้ายที่ ศึกษาเส้นทางธรรมชาติเขาก็จะบอกนะครับ ก็จะมาถึงที่นี่ก็เป็นน้ำตกโพหินดาดนะ ฮะ ส่วนมากคนจะถ้ามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาสามหลั่นนี่คือจะ มาเที่ยวแต่ น้ำตกเขาสามหลั่นนะครับ เนี่ยผมเดินเข้ามา200กว่า เมตรนะครับ ก็มีคนมาแค่4 คนเองนะ เนี่ยก็เจอพี่ๆ2 คนที่เขาเดินมาก่อนผมนะก็เดินมาที่นี่นะ นะครับ โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย สวยงามมากครับ สวยงามมากเลยครับ น้ำใสเย็นสบายเลยครับ น้ำใสเย็นสบายเลยครับ อย่างนี้ไม่เล่นก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะ <laughs> นะฮะเขามี คนเล่นน้ำอยู่นะครับคนกำลังเล่นน้ำ นะ สบายมากเลยครับ น้ำใสเย็นสบายนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูที่ต้นน้ำนะครับ ผมจะขึ้นไปดูที่ต้นน้ำน้ำตกโพธิ์หินดาดนะฮะ นะครับ ทางค่อนข้างที่จะ โอ้โหขึ้นไปยากนะฮะ ขึ้นไปยาก เมื่อกี้ก็ มีนักท่องเที่ยวก็มา4 คนกับผมนะ ก็ ที่2 คนที่เขานั่งเล่นเขาก็แนะนำว่าให้ขึ้นมาข้างบนนี่คือสวยงามมาก ผมก็มาตามที่เขาบอกนะครับอ๋อตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ ที่ไหลลงมานะตรงนี้นะ น้ำตกเล็กๆไหลลงมานะฮะ นี่ครับก็จะเป็นน้ำ ที่ออกจากตามเขานะ นะครับทางขึ้นไปฮะ น้ำตกโพธิ์หินดาดนะครับ ถ้าสำหรับใครจะมาเที่ยวนี่คือ นะ คือมา กันหลายๆคนดีกว่านะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงแล้วคือ แนะนำให้มาเป็นกลุ่มดีกว่านะครับ เพราะ จะไม่ค่อยมีคนมาเข้ามานะ ไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะครับ สวยงามครับสวยงามน้ำตกโพธิ์หินดาดนี่สวยงามครับ แต่มันก็จะอยู่ลึกกว่า ไอ้ น้ำตกสามหลั่นนะฮะ อ๋อ ฮะ นี่ครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติอันนี้ก็จะไป ได้หลายที่นะครับ แต่สำหรับผมวันนี้ผมก็ จะมาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวอีก วัน หน้านะครับ ผมจะมาทำคลิปที่จะเดินไปให้ถึง น้ำตกหลายๆที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่อยู่บนต้นเส้นทางเส้นนี้นะครับ มันมีน้ำตกมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะนะครับ ไว้วันข้างหน้าเดี๋ยวผมจะมานะครับ แต่วันนี้ผมมีเวลาไม่เยอะ ผมก็เลยจะมาถึงแค่น้ำตกตรงนี้ก่อนนะฮะ ระยะทางที่จะไปนี่ก็คือเราต้องได้เดินเท้า 5 กิโลเลยนะฮะ นะครับ ก็จะเป็นลำธารน้ำตกที่มันไหลลงมา นี่ก็จะเป็นข้างบนนะ ข้างบน นี่ผมก็จะมองเห็นอยู่ข้างล่าง โยโฮ นี่เธอ <laughs> โอ้โห สวยงามมากฮะ สวยงามมากเลยครับ สวยงามมากเลยครับ นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกที่มันโตนลงนะครับ น้ำตกที่มันโตนลงจากช่องตรงนี้นะ ว้าว สวยจริงๆครับ น่าเล่นจริงๆฮะ น่าเล่นจริงๆครับ